ยสงสัยไหมว่าอมตะนครเนี่ยมันเปลี่ยนชื่อทำไม เปลี่ยนเป็นอมตะซิตี้ชลบุรี ทั้งที่อมตะนครเนี่ยมันตั้งมาตั้งนานและคนจำง่ายจำชื่อได้ แล้วทำไมต้องเปลี่ยนเป็นอมตะซิตี้ แล้วก็ยังไปชนกับชื่อของอมตะซิตี้ระยองทำให้งงกันมาใหญ่ มึงรู้ปะทำไมเขาถึงเปลี่ยนชื่อ เอาตรงๆนะ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ไปถามมาแล้ว ถาม ChatGPT มา ได้คำตอบแบบนี้นะ 1ก็คือสะท้อนภาพลักษณ์ เมืองอุตสาหกรรม ให้ดูเป็นสมัยใหม่อ่ะ 2เขาจะขยายพื้นที่ของนิคมให้มันเป็นเมืองที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้น 3ให้สอดคล้องกับอมตะซิตี้ระยอง เฮ้ย 4 ดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ เอ๊ แต่มันจะมีอะไรมากกว่านี้ไหม ไหนใครที่อยู่อมตะนครที่อยู่มานานๆเนี่ย กูว่าแม่งรู้ข้อมูลอย่างแท้จริงเลย รู้ไหม เขาเปลี่ยนเพราะอะไร คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย